สอง วิธีบวกหนึ่งเคล็ดลับสำหรับสายฟรีเล่นกิจกรรม สาม ปี สวัสดีครับผมเอ็มคุง StopsGame หยุดหัวใจไว้ที่เกม ถ้าเกิดสายฟรีเข้ามาเนี่ยให้เราพุ่งไปที่ของที่มันสำคัญครับ ซึ่งแต่ก่อนนี้มีราคาเป็นหลักพันพันบาท ตอนนี้ก็คือว่าเขาแจกฟรีแต่เราต้องแลกด้วยการที่เราเล่นและเก็บกิจกรรมเก็บของ เอาง่ายๆสิ่งที่น่าสนใจในกิจกรรม สาม ปีปีนี้สำหรับสายฟรีคือสูงสุดเลยนะเป็นหมวก โอ ซี พี ครับ แต่ not for sale นะแต่ใส่คาฟ้าได้นะ เราก็จะมีในเรื่องของหมวกไรเวิร์ดอ่ะเวลาเราเป็นฟาร์มบนบกนู่นนี่นั่นเนี่ย เอฟ พี ก็จะไม่หมดนะครับ ฟาร์มเป็นน้ำก็ได้เออ <laughs> ดักไว้ก่อนเดี๋ยวมีคนถาม ในส่วนที่สามนะ เราก็จะไม่ว่าอาวุธหรือของสวมใส่เนี่ยที่มันเป็น combo กันนะครับ มันก็จะเพิ่ม damage skill ยกตัวอย่างเช่น Paladin เนี่ยก็จะเพิ่ม Holy Cross อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าตัวชุดที่เป็นอาวุธ Probation นะ รวมถึงเสื้อผ้าสวมใส่เนี่ยที่เป็น Time Keeper อ่าประมาณนั้น ข้อที่สี่ฮะ Shadow ฟ้านี่ก็ถือว่าแจ่มแต่ต้องมันจะต้องตีบวก พอเราเล่นไปเรื่อยๆเราก็ต้องหาฟาร์มหาเงินบ้างใช่ไหมครับไปซื้ออีลูมาตีบวกบ้างอะไรประมาณนี้นะ ไม่ต้องตีสุดตีบางชิ้นก็ได้ อันนี้เดี๋ยวค่อยไปว่ากันในคลิปต่างๆ หรือไปพูดคุยใน stream ได้นะ ประมาณสองทุ่มแทบทุกวันเลยนะครับ แล้วก็ยังมีได้กระเป๋าพึ่งด้วยนะครับ กระเป๋าพึ่งเนี่ยกรีดได้ ต่อให้เราบวกศูนย์ก็กรีดได้ แต่ถ้าไหวตีบวกมันไม่แตกนะ ก็ตีไปเรื่อยๆจนถึงบวกเจ็ดก็จะได้เอฟเฟกต์ในเรื่องของ damage ที่รุนแรงมากขึ้นนะฮะอ่ะอันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลนะ ที่สายฟรีเข้ามาแล้วเนี่ยต้องนึกถึงและต้องเอาให้ได้ครับที่ผมพูดมา เพราะฉะนั้นจากของฟรีที่ผมพูดไปทั้งหมดเลยเนี่ยมันเป็นของที่ฟรีและดี เพราะฉะนั้นกลับมาที่การเริ่มต้นของเราครับ สายฟรีเนี่ยผมมีไอเดียที่จะจะมาแบ่งปันนะครับแบบกว้างๆก่อนเนาะสักสองไอเดียแล้วกันนะครับ รวมกับอีกเคล็ดลับหนึ่งนะ ข้อที่หนึ่งครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเก็บเลเวลได้เลยครับ โอเค เราจะได้เจ้าตัว buy ticket โยนเก้าเก้ามาตัวหนึ่ง ให้เราทำการโยนแล้วเปลี่ยนอาชีพไปเลยครับ อันนี้เป็นก่อน high class พอเราได้เก้าเก้าสมมติยกตัวอย่างแล้วกันเนาะเพื่อจะทำ Paladin ใช่ไหมครับ ก็โยนเก้าเก้ามาเป็นนักดาบใช่ไหมครับ ได้ Shadow ดำด้วยเนาะอ่ะไปดูคลิปได้นะ ผมพาทำไปแล้วนะครับ ทีนี้พอเราโยนมาปุ๊บให้เราเนี่ยอัพ job เก็บ job เก็บ job จนกระทั่งเรา job ห้าสิบ บวกหาเงินด้วยนะครับ เราก็ต้องหาเงินนิดหน่อยประมาณ หนึ่งจุดสองแปดห้า เอ็ม เพื่อที่เราจะเปลี่ยนเป็น high class นะ อันนี้เงื่อนไขมัน แต่ว่าผมก็ทำคลิปแล้ว เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในล่าง description นี้เหมือนเดิม ทีนี้พอเราทำเสร็จนะครับ เราก็เป็น high class เราก็ต้องไปเก็บเลเวลนู่นนี่นั่นไป เขาก็จะมีของรางวัลให้ไปด้วย ช่วยให้เราปั๊มช่วยให้เราเก็บง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้พอทำไปเนี่ยมันจะมีของ high class ในแต่ละเลเวลนะ เราจะต้องทำทุกเลเวลครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีผลไม้ด้วย ในระหว่างนั้นก็ไปหาผลไม้ จะไปฟาร์มหาผลไม้ หรือจะทำ quest ในแต่ละวันหาผลไม้ก็ได้เหมือนกันครับ ส่วนพวกนี้ก็อาจจะไม่ลงลึกเนาะ ก็ได้ไปตอนเลเวลห้าสิบ หกสิบ ได้ Shadow ฟ้า เลเวลเจ็ดสิบ ได้อาวุธ Probation นะ เลเวลแปดสิบ ได้เจ้าตัวหมวกไรเวิร์ดและเลเวลเก้าสิบ ได้คอร์สและ เก้าสิบเก้า high class จะได้หมวก โอ ซี พี ซึ่งรุนแรงมากครับ แต่เงื่อนไขก็คือว่าหมวก โอ ซี พี ในแต่ละอาชีพเนี่ยมักจะต้องไป combo กับเจ้าตัวประดับของเขาด้วยนะแต่ไม่เป็นไรครับ เอาให้ได้ก่อน เดี๋ยวอนาคตสักปีหน้าราคาของนี้มันร่วงลงเราค่อยไปซื้อก็ได้ครับ เราเป็นสายฟรีอะได้ของแบบที่ผมพูดนะ โอ้โห ยกตัวอย่างเช่นพาลาดินเนี่ยไป one hit ลุงขี่เมฆเลดิกวันเดอร์เลอร์สบายครับขอแค่มีของตัวนี้เช่นเดียวรวมถึงถ้าเราไหวเนาะตีบวกกระเป๋าพึ่งรวมถึงชาโดฟ้าเนี่ยดีไม่ดีนะครับอาจจะลงดัน โอ จี ได้แบบสบายๆเลยนะอันนี้คือวิธีแรกนะครับที่เราจะทำดำเนินการแบบนี้ไปเลยครับยังไงเราก็ต้องเก็บเวลฟาร์ม เจ้าตัวผลไม้คู่ไปด้วยอยู่แล้วมาเรามาพูดในแบบที่สองก่อนนะครับในแบบที่สองเนี่ยอาจจะเป็นการที่เราสวนทางนิดนึงครับก็คือว่าแทนที่เราจะเข้ามาแล้วรีบๆจำรีบๆเก็บเวลใช่ไหมครับหาผลไม้ ฟาร์มเงินให้กลับกันครับให้เราย้อนด้วยการฟาร์มเงินก่อนครับเข้ามาปุ๊บเพื่อนๆเนี่ย ปั้นตัวละครเลเวลยี่สิบถึงเจ็ดสิบเอ็ดก็ได้ครับมันมีห้องสำหรับเก็บกิจกรรมตี monster สองตัวส่ง quest ได้หนึ่งเวลตี monster ห้าตัวได้หนึ่งเวลอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้พอเราทำตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราเลเวลเจ็ดสิบเอ็ดเนาะเราก็เอาเราปั้น rogue ขึ้นมาตัวหนึ่งก็ได้ครับเอา rogue เนี่ยพอเลเวลเจ็ดสิบเอ็ดนะครับไปฟาร์มที่ map stem ใน map stem เนี่ยมันผมพูดไปแล้วคิดไปแล้วก็คือว่าใน map stem เราจะได้ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ไม่ว่าจะเป็น stem นะเราก็ฟาร์มขายได้เอาผลไม้ไปทำกิจกรรมอีกทีนี้ผมจะคำนวณคร่าวๆดูนะครับการหา stem เนี่ยตอนเนี้ยเรา steal ด้วยแล้วเราก็ฟาร์มด้วยเรามีโอกาสได้ถึงสองชิ้นเลยนะต่อการตีหนึ่งตัวก็เราจะต้องแบ่งเวลาเนาะเราใส่ฟรีครับก็ต้องฟาร์มที่ map stem นะให้มันได้เยอะที่สุดเยอะเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจว่ากี่ชั่วโมงมาเดี๋ยวผมคำนวณให้ดูเนาะเวลาเราไปฟาร์ม stem นะครับเขารับอยู่ที่หน้างานเลยก็คือที่ map stem เก้าร้อยห้าสิบต่อชิ้นทีนี้ถ้าเกิดเราฟาร์มได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับไม่ได้กดกราฟกดอะไรนะครึ่งชั่วโมงนะได้ประมาณสองร้อยกว่าชิ้นผมตีไปต่ำๆสักสองร้อยชิ้นก็แล้วกันเนาะสองร้อยชิ้นนะครับคูณสองนะให้เป็นหนึ่งชั่วโมงนะครับเพราะว่าหนึ่งเร่งหรือหนึ่งกรัมที่เราคุยกันน่ะมันก็คือครึ่งชั่วโมงอ่ะชั่วโมงนึงเพื่อนๆจะได้ทั้งหมดสี่ร้อยชิ้นสี่ร้อยชิ้นนะครับคูณด้วยเก้าร้อยห้าสิบเซนนีเนาะที่เขารับเพื่อนๆจะได้สามร้อยแปดสิบเอาตีแบบว่าถั่วเฉลี่ยแล้วกันเนาะจริงๆมันได้สองร้อยกว่าครับบางคนก็ได้สามร้อยกว่านะก็คือว่าเบ็ดเสร็จแล้วน่าจะได้ประมาณสี่แสนนะต่อหนึ่งชั่วโมง สี่แสนหนึ่งชั่วโมงนะครับถ้าวันหนึ่งเราเล่นสักห้าชั่วโมงก็คูณห้านะฮะ ทำไงได้นะเราฝ่ายฟรีเนาะก็ต้องฟาร์มในเกมมานะครับก็เท่ากับว่าได้วันละ สอง เอ็ม ในระหว่างนี้ เพื่อนไม่ต้องทำเลยเลยนะฟาร์มทั้งวันครับถ้ามากกว่าห้าชั่วโมงได้ก็ฟาร์มไปเลยครับโอเคไหมนี่คือวิธีที่สองนะไม่ต้องไปเก็บเวลไม่ต้องสนใจอะไรครับสนใจแต่ map stem map เดียวเราจะได้ผลไม้ได้ของในนั้นได้ดอกเหลืองได้ gift box รวมถึงเราได้ stem เอามาขายนะครับอันนี้ผมแค่คำนวณแค่ stem นะยังไม่รวม gift box รวมอะไรเลยนะครับถ้าเราได้วันละ สอง เอ็ม อันนี้แบบขั้นต่ำนะยังไงผมว่าเพื่อนๆเอาสัก สาม เอ็ม ก็ได้นะ สอง เอ็ม นะคูณกับสามสิบวันก็มีทั้งหมด หกสิบ เอ็ม หกสิบ เอ็ม ถ้าเราตีเป็นเงินนะตอนนี้เป็นเงินบาทนะครับ M ละสิบสามบาทก็คูณที่สิบสามนะก็เท่ากับเจ็ดร้อยแปดสิบบาทโอเคเจ็ดร้อยแปดสิบบาทเนี่ยไปเติมเจ้าตัวนี้ครับผมจะเปิดให้ดูนะฮะตัวนี้เห็นปะนะนี่นี่นี่อ่ะแล้วก็เลือกไปแถบสุดท้ายด้านขวาสุดนะครับนี่ผมก็เพิ่งซื้อไปนะมันจะใช้ประมาณห้าร้อยสี่สิบเก้าบาทนะ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเติมแล้วก็ซื้อตัวนี้ได้เลย ตัวนี้ถามว่าได้อะไรใช่ไหมครับพอเราเปิดออกมาแล้วเนี่ยเราจะได้เจ้าตัว วี ไอ พี Black Card มาหนึ่งใบ ตัวนี้แหละครับ เอาไปโยนเลเวลได้เลเวลเจ็ดสิบ job เจ็ดสิบ และเป็น high class ด้วยครับ คือจัมได้เลยครับ วิธีการจัมไปดูในช่องผม ผมทำไปแล้วนะ เดี๋ยวจะใส่ล่าง description นี้ด้วยเนาะ โอเค เสร็จแล้วก็ยังได้ วี ไอ พี Black Coin อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญครับ ถามว่า วี ไอ พี Black Coin เอาไปทำอะไร เรามาซื้อของในเจ้าตัว Cash Shop ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมลบราคาเมื่อกี้ก่อน อันนี้ หนึ่ง เดือนนะ เพื่อนๆได้ เจ็ดร้อยแปดสิบ ลบไปที่ ห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ก็จะเหลือที่ สองร้อยสามสิบ บาทเห็นไหม เพื่อนๆยังเหลือเงินอีกต้องประมาณ สองร้อยสามสิบ บาท ทีนี้เหรียญเมื่อกี้เรา หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญใช่ไหมครับ ให้เรามาคลิก เอ็ม พี ซี ตัวที่สองครับ Shop วี ไอ พี Black Coin นะ คลิกเข้าไปปุ๊บ แล้วก็เลือกข้อสองครับ โอเค กดโอเค กดโค้ดไปนะฮะ ทีนี้เจ้าตัวนี้ให้เพื่อนๆ ผมแบบฟันธงเลยนะ ให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกเป็น Birthday Gift Box ครับ ตัวนี้จะใช้ หนึ่งร้อย เหรียญ แต่เราเหลืออีก ห้าสิบ เหรียญ ให้เอาอันที่สองครับ All in One Buff Box ตัวนี้ อีก ห้าสิบ เหรียญก็จะหมดพอดีครับ เจ้าตัว All in One Buff Box เนี่ยนะ ข้อดีของเขาก็คือว่าเมื่อเราเปิดแล้วนะครับ เราสามารถเอาของเนี่ยเข้าคาฟ้าได้ ตัวอื่นเอาไปใช้ได้ สามารถกด buff ได้ โอ้โห เอ ที เค สามสิบ เอ ที เค เพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ็ม เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ เพิ่มนู่นนี่นั่นอีก ลด วี ซี ที นู่นนี่นั่นอีก เพียบเลยนะครับ ใช้ได้ทุกตัวละครเข้าคาฟ้าได้ ไอตัว Birthday Gift Box เนี่ยต้องระวังหน่อยครับ เพื่อนๆจะต้องทำการเปิดจะในตัวที่เราจะใช้จริงๆครับ สมมติเราจะเอาตัวนั้นเก็บเวลหรือทำ costume หรือจะเอาตัวนั้นนะทำกิจกรรมอ่ะ ผมแนะนำว่าให้เปิดตัวนั้นเลยนะครับ พอเราเปิดมาแล้วเราจะได้ทั้งหมดสองชิ้นครับ คือหนึ่งเป็นคาฟ้า buff ไอตัวนี้แหละพอเราเปิดแล้วมันจะติดตัวละครครับ ลงใส่เจ้าตัวคลังไม่ได้ อันที่สองเราจะได้เจ้าตัว costume Birthday Cake Hat มา เจ้าตัวเนี้ยนะฮะมันจะมีสถานะก็คือเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ drop อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด วี ซี ที อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเจ้าตัวหมวกเนี่ยมันใช้ได้นู่นเลยฮะถึงวันที่ เก้า มกราคม สองห้าหกแปด เลยครับ คือโคตรคุ้มอ่ะ กลับไปที่ตัวแรกครับ คาฟ้า buff ที่มันติดตัวละคร เจ็ด วันอ่ะ ครบ สามสิบ วันใช่ไหม ให้เราเนี่ย double click ใช้ไปเลยฮะ หลังจากนั้นคือเราอย่าเพิ่งฟาร์มนะ ภายใน เจ็ด วันอ่ะ เอาเลเวลให้ได้ high class เก้าสิบเก้า ให้ได้ ซึ่งผมคิดว่าได้แน่นอนครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นได้วันละเกิน ห้า ชั่วโมง สิบ ชั่วโมงเนี่ย ได้อยู่แล้วครับ จริงๆ ถ้าผมคำนวณก็น่าจะไม่เกิน สามถึงห้า วันซะด้วยซ้ำนะ ถ้าเพื่อนๆเล่นหลายๆชั่วโมงเนาะ เอาว่ามันคูณโคตรเยอะเลยนะครับ และก็ยังมีอีก step หนึ่งครับ อันนี้เป็นอะไรที่ถือว่า เคล็ดลับเพิ่มเติมแล้วกันเนาะ เพราะว่าที่เราพูดกันมาเนี่ย เฮ้ย ถ้าเราดูทรงๆแล้วเงินก็สุดท้ายเราก็หาฟาร์มเงินกลับมาคืนได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อีกวิธีหนึ่งที่ผมแนะนำเลยเป็นทางลัดเลยนะครับ แทนที่เราเนี่ยจะไปนั่งฟาร์มนะ หรือนั่งเก็บเวลอย่างเดียวเหมือนข้อแรกข้อสองเนี่ย สู้เรามาซื้อเลยดีไหมครับ โอเคมันอาจจะไม่ใช่สายฟรีนะ แต่เป็นแนวทางได้ครับ ก็คือว่าเราอาจจะซื้อแล้วเราค่อยไปฟาร์มหาเงินในเดือนที่สองก็ได้ครับ เดือนแรกเราก็อาจจะได้ทุกอย่างไปแล้ว เดือนที่สองเราก็ค่อยฟาร์มเงินมาคืนนะครับ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินหลังตู้เย็นเมียเราก็ไปเก็บมาก่อนก็ได้นะ แล้วค่อยไปคืนอีกทีหนึ่ง คืนพร้อมศพหรือเปล่า <laughs> คืนพร้อมหัวแบะหรือเปล่านะฮะ เอาเป็นว่านี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของวิธีการเนาะสองวิธีบวกอีกหนึ่งเคล็ดลับนะเพื่อนๆไปเลือกใช้เอานะครับเราจะได้สบายใจเล่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็เลเวลไวซึ่งสองวิธีแรกคือมันเริ่มสตาร์ทที่ศูนย์บาทอยู่แล้วครับเพื่อนๆไม่มีปัญหานะ ยังไงก็แล้วแต่เลยนะเป็นแค่ไอเดียเนาะไม่ใช่ไอเดียที่ดีที่สุดนะครับแต่ก็ออกมาบอกก็แล้วกันนะยังไงก็ฝากกดถูกใจแล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเราจะได้มีคลิปดีๆอย่างนี้ใครไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นแค่ไอเดียโอเคก็ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็พูดคุยในช่วงประมาณสองทุ่มครึ่งแทบทุกวันเลยนะครับในสตรีมเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอทุกคนโชคดีครับ